สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาเจอกันเหมือนเดิม วันนี้ผมใส่เน็กไทกรีกมาเลยฮะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องประวัติความเป็นมาของน้ำหอม ที่มาที่ไปก่อนจะมาเป็นน้ำหอมที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ น้ำหอมมาจากที่ไหน ต้นกำเนิดจากน้ำหอมคืออะไร และน้ำหอมมาจากประเทศอะไร คนสมัยก่อนใช้น้ำหอมสำหรับทำอะไรกัน เป็นคำถามที่น่าสนใจครับ ผมไปเจอบทความหนึ่งจาก GQ Thailand ต้องขอบคุณมากๆนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่า เออ เฮ้ย เป็นบทความที่ดีสำหรับคนที่ชอบน้ำหอมเหมือนกัน เกล็ดประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆ วันนี้ผมอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าประวัติความเป็นมาของเขาโดยสังเขปนั้นคืออะไรและเป็นยังไงกันบ้าง ไปฟังพร้อมกันเลยครับ เราย้อนนั่ง time machine ไปด้วยกันครับ ย้อนกลับไปในสมัยประวัติศาสตร์ก่อนที่จะมาเป็นน้ำหอมแบบที่เราใช้กันในปัจจุบันนี้ ถูกใช้คำสวยหรูที่เรียกว่าสุนทรียภาพ เรื่องกลิ่น น้ำหอมมีการใช้มาตั้งแต่ยุคสมัยโบราณละ จากหนังสือ The Histories นะครับ เป็นบันทึกของนักประวัติศาสตร์ชาวกรีกได้ท่องเที่ยวไปยังดินแดนต่างๆ ในช่วงเวลาที่เขาเองยังมีชีวิตอยู่ทั้งในอียิปต์เมโสโปเตเมีย ปาเลสไตน์ และตอนใต้ของรัสเซียครับ โดยในบันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และวิถีชีวิตของผู้คนในแถบนั้นทำให้เราได้ทราบว่าอารยธรรมโบราณในแถบคาบสมุทรเมดิเตอร์เรเนียน มีการผลิตและใช้น้ำหอมเช่นกันครับเพื่อนๆ ในอารยธรรมบาบิโลน คนบาบิโลนเนี่ยไว้ผมยาว โพกผ้าพันศีรษะ พรมน้ำหอมตลอดทั้งตัว และที่สำคัญครับ ผมใส่เน็กไทมาขนาดนี้ อียิปต์ขนาดนี้แน่นอนว่าต้องเกี่ยวข้องกับที่มาที่ไปของประวัติศาสตร์ของอียิปต์อย่างแน่นอนครับเพื่อนๆ ในสมัยอียิปต์โบราณ คนอียิปต์เนี่ยมักจะนำน้ำมันจากต้นไม้ ยางไม้ นำมาบำรุงผิวนำไปเป็นน้ำมันสำหรับจุดไฟ เพื่อให้มีกลิ่นหอม หรือว่าน้ำหอม woody แบบที่เราชอบกันในปัจจุบันนี้ แล้วก็เป็นโน้ตที่ผมชอบเหลือเกิน Woody Amber Musk Leather จะมีที่มามาจากอียิปต์โบราณ น่าจะเป็นไปได้นะครับ โดยอารยธรรมของอียิปต์โบราณเนี่ยเป็นอารยธรรมที่มีการใช้น้ำหอมที่เก่าแก่ที่สุดครับ ประมาณ สองพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย กว่าปีก่อนคริสตศักราช เมื่อพิจารณาจากหลักฐานทางโบราณคดีที่เราได้พบแล้ว แสดงให้เห็นถึงการใช้น้ำหอมที่มีมาอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างครับ เช่นภาพวาดในสุสาน แสดงให้เห็นถึงกรรมวิธีในการผลิตน้ำหอมในราชวงศ์สมัย Old Kingdom Middle Kingdom ขวดน้ำหอมถูกถวายเป็นของอุทิศในโลกหลังแห่งความตายในสุสานของฟาโรห์ การใช้น้ำหอมในอารยธรรมของอียิปต์โบราณ อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้อารยธรรมโบราณอื่นๆนำเอาวัฒนธรรมแบบนี้มาใช้แพร่หลายมากยิ่งขึ้น และในระยะเวลาเดียวกัน ได้เกิดอารยธรรมโบราณต่างๆ ในลักษณะแบบนี้อีกมากเลยครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการใช้น้ำหอมเนี่ยแพร่หลาย โดยหลักฐานทางโบราณคดี แสดงให้เห็นถึงการใช้น้ำหอมในอื่นๆอีก แผ่นจารึกอักษรคูนิฟอร์ม ซึ่งกล่าวถึงนักทำน้ำหอมในราว สองพัน ปีก่อนคริสตศักราช และการใช้น้ำหอมยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องครับ เช่นในอารยธรรมกรีกโบราณ มีหลักฐานทางโบราณคดี คือภาพเขียนบนภาชนะดินเผา แสดงถึงรูปนักกีฬา ใช้น้ำมันที่มีกลิ่นหอม ทาก่อนลงทำการแข่งขันในอาณาจักรโรมัน การใช้น้ำหอมมักใช้เป็นอุปกรณ์หนึ่งในการอาบน้ำ ชาวมุสลิมคิดค้นว่าวิธีการผลิตน้ำหอมเป็นวิธีการกลั่นจากดอกไม้ ซึ่งทำให้สามารถผลิตน้ำหอมในปริมาณที่มากขึ้นได้ในยุคถัดๆมานะครับ และน้ำหอมเป็นที่รู้จักของชาวยุโรปเมื่อแคทเธอรีน เดอเมคิซีเดินทางจากเมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลี เพื่อมาแต่งงานกับเจ้าชายแห่งประเทศฝรั่งเศสในศตวรรษที่ สิบหก การใช้น้ำหอมก็เริ่มขยายวงกว้างขึ้น ก่อนที่จะเป็นที่นิยมในทั่วโลกแบบที่เรารู้กันนะตอนนี้ครับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นักเคมีคนหนึ่งครับได้มีการสั่งสังเคราะห์น้ำหอมจากสารเคมีจนได้กลิ่นต่างๆมากมายหลายพันกลิ่นในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า จนสำเร็จ สำหรับปัจจัยสำคัญที่ทำให้น้ำหอมมีการใช้ในคาบสมุทรทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเป็นที่แรกก่อนที่จะแพร่หลายไปในทั่วโลกคืออะไร แน่นอนครับเนื่องจากสภาพภูมิอากาศในบริเวณนั้นมีอากาศที่แห้งร้อนชื้น ทำให้ผู้คนในพื้นที่นี้คิดค้นวิธีการที่จะรักษาผิวพรรณของตัวเองให้ชุ่มชื้นมากกว่าประเทศในแถบประเทศเรา เพราะประเทศในแถบประเทศเราอะครับเป็นประเทศร้อนชื้นอยู่แล้วเนาะเราก็จะไม่มีผิวตัวที่แห้งในแบบประเทศในแถบนั้น ต่อมาเมื่อสุนทรียภาพในเรื่องกลิ่น มีความสำคัญมากขึ้นต่อการรับรู้ของมนุษย์ จึงได้เพิ่มกลิ่นหอมลงในน้ำมันในภายหลัง ค่อยๆพัฒนาจนมาเป็นน้ำหอมในที่สุด โดยสกัดเอากลิ่นหอมจากพืช เช่นกุหลาบ มะลิ หรือเมอร์ กำยาน มาเป็นน้ำหอมครับ เมื่อการใช้น้ำหอมอาจหมายถึงความต้องการในการแสดงฐานะทางสังคมของเขา จากเดิมแล้ว ในประวัติศาสตร์ การผลิตน้ำมันเพื่อทาผิวให้ชุ่มชื้น เป็นความรู้ที่คนในพื้นที่สามารถเรียนรู้แล้วก็ผลิตขึ้นมาได้เอง ด้วยความจำเป็นที่เขาผิวแห้ง แต่ต่อมาเมื่อกลิ่นหอมได้ถูกเพิ่มเข้ามาในชีวิตทำให้มันเกิดมีสีสันขึ้น มีการใช้วัตถุดิบที่มีราคาแพงมากขึ้นมาเป็นส่วนผสม และถูกใช้ในเรื่องราวของความเชื่อและพิธีกรรมมากขึ้น ทำให้น้ำมันหอมหรือน้ำหอมเหล่านี้กลายเป็นสิ่งที่ชี้วัด และแสดงถึงฐานะทางสังคมของผู้คนที่ใช้มันได้ไปโดยปริยายครับ ฉันใดฉันนั้น เพื่อนๆทราบไหมครับว่าคำว่า perfume มีรากศัพท์มาจากภาษาลาตินที่แปลว่าควัน ดังนั้นผมเข้าใจว่าในสมัยอดีตกาล ประวัติศาสตร์แรกเริ่มเดิมทีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ใดๆก็แล้วแต่มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมฝาผนังก็ดีหรือจะเป็นหลักฐานจากเครื่องปั้นดินเผาก็ดีทำให้นักประวัติศาสตร์ชี้ชัดระบุทุกอย่างมาที่ perfume ที่แปลว่าควันที่มีรากศัพท์มาจากภาษาลาตินเนี่ย เพราะว่าสมัยก่อนเขาใช้ยางไม้หอมจากแถบประเทศอาระเบีย โซมาเลียที่ได้แชร์กันไปแล้วตั้งแต่ต้น แล้วนั่นก็เลยเป็นที่มาของความหอมที่มาจากยางไม้ แล้วก็กลายมาเป็น base note woody แบบที่ส่วนตัวเองผมก็ชอบมากเหลือเกินในปัจจุบันนี้ แล้วก็ยังเป็นโน้ตที่ ชอบติด top three เลยครับในปัจจุบัน โดยชาวโรมันที่ร่ำรวยจะนิยมใช้น้ำหอมเป็นอย่างมาก ฉีดแทบทุกที่ไม่ว่าจะฉีดตัวเอง ฉีดบ้าน ฉีดฝาผนัง หรือแม้กระทั่งฉีดสัตว์เลี้ยงของตัวเองครับ ไม่ว่าจะเป็นหมาหรือม้า น้ำหอมเกิดความนิยมและแพร่หลายในยุคกลาง หลังจากที่ชาวอาหรับได้คิดค้นน้ำหอมด้วยการกลั่นจนสำเร็จ ได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่ขนาดใหญ่ในอาณาจักรของเปอร์เซีย และเพื่อนๆทราบไหมครับว่าเขาปรับเปลี่ยนในพื้นที่ของอาณาจักรของเขาอะใหญ่ขนาดไหน มันไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชี้ชัดแน่นอน ว่าพื้นที่นั้นมันมันมันใหญ่กี่ไร่ มันเป็นร้อยไร่หรือเปล่าอ่ามันไม่ได้มีที่มาที่ระบุเป็นตัวเลขขนาดนั้นครับเพื่อนๆ แต่มันมีสิ่งที่เขาเล่าขานกันต่อมา เขาปรับเปลี่ยนมาปลูกดอกไม้เพื่อเอาไว้สำหรับกลั่นเครื่องหอม หรือว่าน้ำมันหอมระเหยเนี่ย มากเสียจนว่าคนเนี่ยพูดกันเป็น Talk of the Town ว่าเป็น the city of fragrances แค่นี้มันน่าจะทำให้เราจินตนาการได้แล้วอะแล้วด้วยพื้นที่ในสมัยก่อนอะมันไม่ได้มาเป็นทองเหมือนในปัจจุบันนี้เนอะที่แบบโอ้หายากมากๆ เป็น Talk of the Town ของกรุงแบกดาด ชาวอาหรับได้คิดค้นสูตรน้ำหอมในรูปแบบใหม่ นอกจากดอกไม้แล้วเนี่ยคือการนำสารที่ได้จากตัวชะมดเอาไปผสมกับปูนขาว แล้วเขาก็เอาไปใช้ในการสร้างสุเหร่า ในการสร้างพระราชวัง ทำให้เกิดเป็น เป็นพระราชวังที่หอมขนาดไหนเพื่อนๆลองจินตนาการตาม มันน่าจะเกิดความหอมไปทั่วทั้งเมืองเลยฮะ ยกตัวอย่างเคสง่ายๆเวลาเราไปเดินห้างครับ ซี ซี ดับเบิลยู โอ กับ Royal Ivy Regatta เป็นแบรนด์เสื้อผ้า เป็นช็อปเสื้อผ้าที่ทำให้ผมนึกถึงคอนเซปต์แบบนี้เลยอ่ะเขาอาจจะมีคอนเซปต์มาจากอาหรับก็ได้ เชื่อว่าหลายๆคนคงมีประสบการณ์แบบเดียวกับผม คือได้กลิ่นตั้งแต่ยังไม่เข้าไปในร้านเลย หอมมาก ผมว่านั่นก็เป็นอีกมิติหนึ่ง เป็นมิติที่เติมเต็มคำที่ถูกเรียกกันว่าสุนทรียภาพทางกลิ่น ได้เป็นอย่างดี และเขาก็จะตกเราเข้าไปในช็อปของเขา นอกจากป้ายสีแดงที่เขียนคำว่าเซลล์ตัวใหญ่ๆ ก็ต้องขอบคุณ คนในสมัยก่อนนะครับ ที่ได้สกัดกลิ่นหอมให้เราได้ใช้ให้เราได้รู้จัก เป็นจุดเริ่มต้น ของความยิ่งใหญ่ ในตอนนี้ ที่มีน้ำหอมผมว่าแหมไม่รู้ข้อมูลผิดถูกคร่าวๆเนี่ยประเมินเท่าที่เรารู้จักกันผ่านผ่านตาไปไปมามามีน้ำหอมไม่น่าจะต่ำกว่า หมื่นชนิด หรืออาจจะเป็นไปได้ที่ถึงแสนชนิดนะครับเพื่อนๆ แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ นี่คือเกร็ดประวัติศาสตร์คร่าวๆที่ผมรู้สึกว่าพอไปอ่านมาแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง มันอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกๆมากๆ ฟังอย่างเพลิดเพลินครับเพื่อนๆ บางข้อมูลอาจจะผิดอาจจะถูกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ผมก็ได้ research มาจากหลายๆคลิปหลายๆบทความที่ได้เขียนไว้ แล้วก็มาย่อยแล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กับมันประมาณหนึ่งนะครับ แล้วนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆประวัติศาสตร์ นอกจากน้ำหอมที่เราใช้ในปัจจุบันแล้ว ความถูกความแพงแล้ว กลิ่นที่เราชอบไม่ชอบแล้ว ประวัติศาสตร์อาจจะทำให้เรามีความสุขกับการใช้น้ำหอมมากขึ้นครับ Stay safe นะครับเพื่อนๆ แล้วก็รักษาสุขภาพครับ